สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทำมะกรูดเชื่อมนะคะอ่าอันนี้พี่อ้อยปอกปอกผิวมะกรูดเอาไว้แล้วเนาะเพราะว่าเขาให้ปอกอ่าผิวที่เขียวๆออกให้หมดนะคะ ก็คือพี่อ้อยปอกเอาไว้แล้วเนาะจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา เพราะว่าเวลาการทำอ่ะเขาใช้ขั้นตอนที่ที่ยาวนะคะ ยาวก็เดี๋ยวพี่อ้อยก็จะทำการแบบอ่าหยุดเทปเป็นช่วงๆนะคะ หยุดเทปเป็นระยะระยะเนาะอันนี้พี่อ้อยก็มาปอกปอกผิวมะกรูดก่อนนะคะ มะกรูดเนี่ยเป็นมะกรูดที่น้องจอยส่งมาให้พี่อ้อยนะคะ ก็ดอกอัญชันไม่มีนะคะ ยังสั่งไม่ได้เนาะ พี่อ้อยก็แบ่งเอาไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ แบ่งไว้ส่วนหนึ่งแล้ว แล้วก็ จะแกงแล้วก็ไม่ได้แกงนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยไม่ได้ไปตลาดเองเนาะ ไม่ได้ไปตลาดเอง ก็เลยทำแกงทำอะไรไม่ได้ การทำคลิปของพี่อ้อยอุปสรรคมี ตรงที่ ลูก บางครั้งก็สนับสนุน บางครั้งก็ไม่สนับสนุน <laughs> มันก็เลยจะลำบากหน่อย ผิวมะกรูดนี่หอมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเราเออพี่อ้อยจะแตกตากแห้ง จะตากแห้งเอาไว้ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วอีกส่วนพี่อ้อยอาจจะเอาใส่ถ้วยเล็กๆนะคะ ใส่ถ้วยเล็กๆ แล้วก็เข้าไปวางไว้ในห้องน้ำ เขาจะหอมมากๆเลยค่ะ ออกได้ผิวมะกรูดเป็นกำมังเลยเนาะ มะนาวไอ้มะกรูด อ่า มะกรูดเท่าไหร่เอ่ยล่ะ เจ็ด เจ็ดห้าสิบสอง สิบสองลูกนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยต้องอ่า เอาเนื้อเขาออกก่อนเนาะ เขาบอกว่า <laughs> เขาบอกว่า อ่า ให้บ้างนะคะ แบบนี้เนาะ ประมาณ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ได้แค่เจ็ดเองเนาะ อ่า เดี๋ยวก็ แค่เอาเนื้อออกนะคะเลาะเลาะเอาเนื้อเขาออกมา หรือ หรือว่าจะเหมือนกับ อะไรเนาะ เอา เอา เอาประมาณว่าปลายช้อนขูดอะไรแบบนั้นเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอหยุดกล้องแป๊บหนึ่งเนาะ นะ เรามาชำแหละมะกรูดต่อ เอาน้ำ เอาเม็ด เอาเนื้อออกนะคะ ที่จริงพี่อ้อยคิดว่าบีบเอาก็ได้เนาะ เพราะว่าถ้าเราบีบมันก็ออกอยู่แล้ว แต่ว่าเขาน่าจะกลัวช้ำหรือเปล่า แต่ตามหลักเราก็น่าจะบีบ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องเอาไปคั้นเกลืออีกนะคะ ตอนนี้มันเป็นขั้นตอนที่เอา เม็ดออกกับเนื้อเนาะ น้ำมะกรูดเนี่ยพี่อ้อยเสียดายมากๆ ก็ประมาณแปดกลีบนะคะแปดกลีบ บีบเอาง่ายสุดนะ เอาอะไรควักก็ไม่ออกค่ะเพราะข้าวเหนียว จะมีอีกหลายขั้นตอนนะคะกว่าจะได้อ่าเป็นมะกรูดเชื่อมเนาะ ขออย่างนี้มันแข็งมาก เขาสดนะคะเรื่องของเรื่องคือเขาสด <laughs> คือเขาสดเนาะ เดี๋ยวเราต้องเอามาขยำเกลือนะคะขยำเกลือแล้วก็เอาไปแช่น้ำปูนแล้วก็เอาไปต้ม น้ำนะคะต้มน้ำเพื่อเขาหายให้เขาหายสาหายเปรี้ยวหายฝาดในเปลือกสเปลือกเขาเนาะ เดี๋ยวน้ำพี่อ้อยอาจจะเอา ใส่ขวดเนาะเข้าช่องฟิตเก็บไว้ น้ำเขาใส่ต้มยำก็อร่อยนะคะเป็นต้มยำแบบบ้านๆเนาะ เป็นต้มยำแบบบ้านๆแบบสมัยก่อนที่ที่ยายทำให้ทานเป็นต้มยำบ้านนอกบ้านนอก ใส่ผิวมะกรูดไอใส่น้ำมะกรูดเนาะมันจะหอมหอม พูดแล้วหิว <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หืม ย่อยมั่ว <laughs> แปด ตอนเด็กๆนะคะถ้าถ้าน้องๆ จำความได้เนาะก็จะมีอ่าขนมตัวหนึ่งเนาะที่เขาใส่กล่องขาย ใส่กล่องขายแล้วเป็นเหมือนผิวๆนั่นนะคะคือตัวนี้แหละค่ะตัวตัวมะกรูดเนี่ยแหละเขาทำแล้วเขาเอาไปอบแห้งเนาะ อบแห้งแล้วก็เอาไปใส่กล่องขายสมัยก่อนนี้จะเป็น อ่าคนจีนทำเนาะ จะเป็นคนจีนทำไม่ใช่ของไทยๆเนาะ คนจีนทำเข้ามาขาย เดี๋ยวเอาพี่อ้อยเอาผ่านขั้นตอนนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยเดินกล้องใหม่นะคะพี่อ้อยขอหยุดกล้องแป๊บนึงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะ อ่า มาค่ะต่อค่ะขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการต้ม ต้มน้ำทิ้งนะคะคือมะกรูดนะเดี๋ยวพี่อ้อยจะลงรายละเอียดไว้ในคลิปนะคะพี่อ้อยจะลงรายละเอียดไว้เนาะเพราะว่าเมื่อกี้ที่พี่อ้อยหยุดเทปไปพี่อ้อยไปคั้นน้ำออกนะคะแล้วก็เอาไปล้างน้ำเนาะล้างน้ำสามครั้งนะคะสลับกันระหว่างน้ำปูนสามอ่าน้ำเกลือสามครั้งกับน้ำเปล่าสามครั้งนะคะล้างทิ้งนะคะแล้วก็เอาไปแช่น้ำปูนใสครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้พี่อ้อยจะเอามาต้มน้ำเดือดๆนะคะแล้วก็ต้มให้เขาออกความฝาดออกไปนะคะแล้วก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการเชื่อมเนาะ ก็เดี๋ยวรอพี่อ้อยรอน้ำเดือดแล้วพี่อ้อยจะต้ม คือรายละเอียดเขาเยอะอะค่ะเพราะว่าพี่อ้อยจะทำจะทำให้ดูทุกขั้นตอนอะพี่อ้อยคิดว่าคลิปน่าจะยาวมาก นะคะแม้กระทั่งการแช่น้ำปูนก็ต้องแช่ไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะแช่น้ำเกลืออีกครึ่งชั่วโมงอีกสองชั่วโมงนะคะมันจะยาว ทำมะกรูดนี่หอมมากๆหอมติดมือ หอมทั้งบ้านนะคะหอมมากๆเดี๋ยวพี่อ้อยเร่ง เร่งไฟนะคะแล้วก็จะต้ม ต้มน้ำทิ้งนะคะแล้วเดี๋ยวพี่อ้อยจะไปล้างน้ำเปล่าอีกทีนึงแล้วก็จะมาเชื่อมเนาะ เดี๋ยวระหว่างที่พี่อ้อยต้มน้ำเนี่ยพี่อ้อยจะให้ดูคลิปเนาะแล้วก็เอาไปล้างน้ำพี่อ้อยก็จะหยุดเทปไว้นะคะแล้วก็จะไปล้างน้ำเนาะ เพราะว่าการล้างก็ไม่มีอะไรนะคะเราก็จะบีบ ในในเนื้อเนี่ยนะคะจะเห็นว่าเขาจะเป็นยุ่ยๆอย่างนี้เนาะ จะเป็นเนื้อของเขาก็คือก็คือยังมีเนื้อเขาอยู่นะคะพี่อ้อยไม่ได้เอาออกหมดเนาะพี่อ้อยว่าเขาหอมดีนะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะต้มจะต้มน้ำก่อนนะ หรือบางคนถ้าจะแกะออกหมดก็ได้นะคะจะแกะเอาเนื้อออกหมดก็ได้เนาะ ก็แล้วแต่นะคะแต่ของพี่อ้อยพี่อ้อยคิดว่าเขาหอมดีค่ะ แต่เม็ดเราก็อย่าลืมมาออกนะคะ ยังไงเม็ดก็ต้องเอาออก เผื่อ หลานทานเนาะอันนี้เอาไว้ทานเล่นๆนะคะทานเล่นจะจะ หวานหอมนะคะก็ชุ่มชุ่มคอมากๆเลยเนาะ คือการทำมะกรูดเชื่อมนะคะ จะมีหลากหลายวิธีเนาะ ก็ลอง search เข้าไปหาในใน Google ก็ได้นะคะ จะหาใน Google ก็ได้ นะคะ หรือจะทำแบบพี่อ้อยทำก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเหลือเนื้อนะคะ จะเหลือ อ่า เปลือกเขานะคะ เม็ดย่อย บางทีมันซุกอยู่ตามซอก ออกไม่หมด พี่อ้อยคิดว่าขั้นตอนแบบนี้ อ่า ยังไงก็ เดี๋ยวเอาไว้ดูขั้นตอนการเชื่อมดีกว่าเนาะ อ่า พี่อ้อยขอหยุดเทปตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะได้ไปดูตอนเชื่อมเนาะ เดี๋ยวไปดูตอนเชื่อมเลยนะคะ อ่า ถึงขั้นตอนการเชื่อมแล้วนะคะ พี่อ้อยใช้น้ำตาลหนึ่งถ้วยเนาะ หรือประมาณสองขีดนะคะ หรือประมาณสองขีดนะ เพราะว่าพี่อ้อยใช้มะกรูดแค่ อืม สิบสามลูกเนาะ ใช้น้ำตาลประมาณสองขีด ก็เคี่ยวน้ำตาลให้ละลายนะคะ น้ำตาลให้ละลายเนาะ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ต้องเคี่ยวหน่อยนะคะ ให้เขาออกเหนียวนิดๆเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอหยุดเทปดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยเคี่ยวก่อนนะ น้ำตาลได้ที่แล้วนะคะ จะเสียเวลาเคี่ยวน้ำตาลหน่อยเนาะ ก็พี่อ้อยก็ต้องหยุดเทปไว้นะคะ ไม่อยากไม่อยากให้อ่าเสียเวลามากนะคะ นี่ขนาดพี่อ้อยทำไปหยุดเทปไปนะคะ เนี่ย อ่า มันกินเวลาไปตั้งเยอะเนาะ ใส่มะกรูดลงไป เชื่อมน้ำตาลให้เหนียวเล็กน้อยนะคะให้เหนียวเล็กน้อยไม่ต้องเหนียวมากเนาะแล้วก็เอามะกรูดลงไปนะคะ ตั้งมะกรูดอีก ประมาณ ห้าถึงหกนาทีนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยเอา มะนาวบีบลงไปเนาะ จะเห็นว่าเนี่ยมันมีรอยมันมีแตกด้วยนะเพราะพี่อ้อยพี่อ้อยใช้บีบนะคะ บีบเพื่อต้องการเอาน้ำออกมาเนาะ อ่าใส่มะนาวแล้วก็ ตั้งไฟต่ออีกนิดนึงนะคะมะนาวหนึ่งซีกเนาะ เพื่อให้ตัวมะกรูดที่เราเชื่อมไว้เขียวนะคะ เราต้องให้อยากให้สีสวยออกเขียวๆนะคะหรือ อ่านวลๆก็ตอนเราแช่มะกรูดแล้วก็แช่น้ำใบเตยได้นะคะน้ำใบเตยเข้าไปแช่ได้ แต่พี่อ้อยไม่ได้ใส่นะคะพี่อ้อยไม่ได้ใส่เพราะว่าอยู่บ้านนี้ไม่มีใบเตย อัตคัด <laughs> อยู่บ้านนี้อัตคัดใบเตย เดี๋ยวพี่อ้อยจะเคี่ยวต่อนะคะแล้วก็จะมีอ่าภาพตอนจบนะคะพี่อ้อยจะให้ดูอ่า ภาพที่ไว้ขึ้นหน้าจอเนาะ ก็ตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวพี่อ้อยจะเคี่ยวต่ออีกสักนิดนึง นะคะ เสร็จแล้วค่ะ มะกรูดเชื่อม อ่าเดี๋ยวทิ้งให้เย็นนะคะแล้วก็เอาเก็บใส่กล่องเนาะพอแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้นะคะเวลาจะทานแล้วก็ แบ่งทานเนาะค่อยๆฉีกทานน้อยๆมันก็จะหอมหวานนะคะแล้วก็ชุ่มคอด้วยเนาะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ